ครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับ พามา อยู่ให้ตรงหน้า แต่เช้าครับมาเลาะอากาศเย็นเย็น ตอนเช้าๆครับเข้าสู่ฤดูหนาว ประมาณกลางพฤศจิกาครับ พามายามเมืองหลอกครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับบอยวิถีบ้านเฮาเก่าครับ นี่ก็ พาอยู่ตรงไหนตรงหน้าครับ มายามหลอบคือเก่าแต่เช้าครับ เดี๋ยวตามมือครับ เมืองหลังแรกครับ สองหลัง โอ้ย โอ้มีดินนี่ครับ ปลายัง เบิ่งครับเบิ่ง โอ้โห มีปลาไหลครับ โอ้มีปลาไหล หมอนี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ช่อน มัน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  นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ปลาไหลหนึ่งตัวช่อนด้วยปลาหมอด้วย สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับวันนี้เช้าๆจะพามา รอให้แล้วหน้า บรรยากาศน้ำเช้าครับ เราตรงพามายามรอบคือเก่าครับ นี่ครับ บรรยากาศน้ำเช้าครับ ตรงไหนตรงหน้าครับ อันนี้ หาเบิ่งครับบริเวณ ไร่ไร่รัตนพิบูลครับ หลังจากเขาเกี่ยวเขาออกแล้วครับ ฟังทั้งพุ่นกับเป็นกขลอยหาบ่ทันได้เกี่ยวนะครับ ห่างกันนะเขาใส่กขสิบห้าเกี่ยวไปก่อนครับ เขางามครับแถว บ้านตะหยวก เอาเขางามครับ พามาเบิ่งครับพามาเบิ่ง เดี๋ยวไปยามมือรอบครับ บ่มันนี่ เห็นไหม <coughs> นี่ครับรอบเฟืองใส่ไว้ เห็นหมดแล้ว โอ้ได้รอบได้กบสอง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง กบสองตัว เดี๋ยวเบิ่งสิสัตว์ โอ้มาแล้วมาแล้ว นี่กบ ได้ทั้งกบได้ทั้งปลาครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ กบตัวใหญ่ สองตัวปลาคออีกต่างหากเออ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นเลยนี่นี่ เอ้ยหมานหมาน เอาเอา นี่ครับอันนี้เห็น กบตัวใหญ่สองตัว เฮ้ย ปลาปลาโอเคครับ